แจ้งข่าวด่วนคืบหน้าล่าสุดสำหรับการเติมเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสูงสุดคนละ 700 บาท ลุ้นว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ไหม ดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาเจอกับบุ๋มในวันที่ 20 มกราคม ปี 2566 ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีคำสั่งการของลุงป้อมนะคะ หรือพลเอกประวิตรนะคะ รองนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ เขาก็ได้มีการสั่งการนะคะว่าให้กระทรวงคลังนั้นหาแนวทางเพิ่มเงินเข้าในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ แล้วก็วันนี้มีความคืบหน้ามาฝากการรายละเอียดจะเป็นยังไงก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากให้ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรก ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะเมื่อวันที่ 19 มกราคม 66 ที่ผ่านมาค่ะ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะ เขาก็เป็นเฮรัญญิกพรรคพลังประชารัฐค่ะ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะ เกี่ยวกับนโยบายเพิ่มวงเงินในบัตรประชารัฐหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น 700 บาทต่อเดือนว่าจะมีประชาชนได้รับสิทธิ์ประมาณ 18 ล้านคน คนละ 700 บาทต่อเดือนนะคะ โดยใช้งบประมาณเดือนละ 12,000 ล้านบาทนั่นเองนะคะ หรือปีละ 1.5 แสนล้านบาท และคำนวณแหล่งที่มาของงบประมาณในการใช้จ่ายแล้วนะคะเขาก็ได้มีการกล่าวต่ออีกนะคะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เราทำมาได้ตั้งแต่ปี 61 ไม่ได้มีแค่เงินรายเดือน 200-300 บาท แต่ยังมีสวัสดิการอื่นๆอีกอย่างเช่น ค่าแก๊สหุงต้ม ค่าเดินทาง เราพยายามจัดการสิ่งเหล่านี้ให้สอดคล้องกับความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ และยังกล่าวต่ออีกนะคะว่าปัจจุบันเศรษฐกิจทั่วโลกเผชิญกับสภาวะเงินเฟ้อไม่ต่างกับประเทศไทย สินค้ามีราคาสูงขึ้นมาก ดังนั้นวงเงิน 200-300 บาทต่อเดือน ไม่เพียงพอเสียงสะท้อนจากผู้สมัครสสของพรรคนะคะ ที่ลงพื้นที่ไปพบปะกับประชาชนก็บอกว่าเงินไม่พอแล้วประมาณนี้นะคะ ทางด้านพรรคพลังประชารัฐนะคะ ก็ได้ให้ความจำเป็นขั้นพื้นฐานต้องปรับให้สอดคล้องกับสภาวะทางเศรษฐกิจให้สู้กับสภาวะเงินเฟ้อให้ได้และในนโยบายทั้งหมดไม่ได้มีแค่ 700 บาท เรายังคงมุ่งหน้าแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน โดยต้องมีการฝึกอบรม การให้ 700 บาท เป็นการให้ปลาเฉยๆ จะต้องให้เบ็ดกับเขาด้วย แล้วก็จะต้องสอนวิธีตกปลาให้เขาด้วยนะคะ นี่ก็เป็นนางนฤมลกล่าวนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าถ้าเราจะพึ่งเพียงงบประมาณอย่างเดียวประเทศไทยคงจะเดินไปข้างหน้าได้ช้า เราต้องคิดออกนอกกรอบงบประมาณรัฐบาลด้วยในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็ใช้ศักยภาพตลาดทุนคือกองทุนเพื่อสังคมที่ระบุเลยนะคะว่าไปช่วยกลุ่มไหนแล้วก็ระดมทุนนะคะอย่างเช่นกองทุนพัฒนาชีวิตผู้พิการกองทุนที่จะช่วยแม่เลี้ยงเดี่ยวกองทุนผู้ที่ติดคุกมีงานทำกองทุนที่จะช่วยเกษตรกรไทยเพื่อเป็นกองทุนลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในเรื่องเศรษฐกิจด้วยโดยระดมทุนจากนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศนั่นเองค่ะและยังกล่าวต่ออีกนะคะว่าสิ่งที่ภาครัฐทำได้คือการจัดโครงสร้างพื้นฐานให้เหมาะสมอย่างเช่นถ้ามีการซื้อหน่วยลงทุนก็มาหักภาษีได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าจะไปช่วยเกษตรกรบริษัทที่จะจัดตั้งขึ้นมาก็สามารถเข้าไปดูแลเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำว่าเขาปลูกพืชอะไรใช้ต้นทุนเท่าไหร่ต้องไปทำอย่างไรให้เขาลดต้นทุนสินค้าที่ได้มาไปที่ไหนตลาดที่เรารับคืออะไรแปรรูปแล้วราคาเท่าไหร่พอเป็นรูปธรรมอย่างนี้ตัวช่วยต่อไปที่ต้องทำคือเชื่อมต่อกับภาคเอกชนเพื่อที่จะหาแหล่งตลาดทำให้เกิดรายได้กับเกษตรกรซึ่งรายได้นี้เราจะต้องคืนผลตอบแทนกลับมาให้นักลงทุนที่เป็นเจ้าของเงินที่ซื้อหน่วยลงทุนทั้งนี้คาดว่านโยบายต่อไปที่จะมีการประกาศก็คือนโยบายที่ดินประชารัฐนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นนางนฤมลได้กล่าวเอาไว้นะคะก็คือคร่าวๆนโยบายของพรรคพลังประชารัฐนั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันมาด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวบุ๋มจะรีบนำมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาทุกคนได้รับทราบกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ